สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะ มารีวิวการ ถอดทำความสะอาดเจ้า 1zpresso Kplus ให้ดูนะครับผมใช้ได้กับ Kpro Kmax ได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกก็ถอดออกก่อนสำหรับคนที่เพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับวิธีการถอดนะครับผม เราก็ ปรับให้มันคลายออกมาหน่อยจากศูนย์ก็ ปรับไปที่ประมาณเบอร์ 8 เลยก็ได้นะครับ โอเค ผมจะใช้นิ้วเนี่ยนะฮะ กดไปที่เฟืองดันขึ้นมาถึงจะหมุนเฟือง ถึงจะหมุนน็อตตรงนี้ออกมาได้ แนะนำให้ถอดแบบที่ผมกำลังจะถอดให้ดูนี้ด้วยเหมือนกับการล้างเครื่องทุกครั้งทุกอาทิตย์เลยสำหรับใครที่ขยันขยันหน่อยก็วันต่อวันก็ทำความสะอาดได้เลยนะครับ หรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ไม่ว่ากันโอเคจับอย่างนี้นะครับเพื่อจะถอดออกมาทั้ง3ส่วนนี้ก่อนนะ วิธีการถอดนะครับผมจับตรงนี้ให้มั่นนะครับแล้วก็บิดไปทางเข็มนาฬิกานะครับผม ไม่ออกแล้วครับผม แข็งมาก ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ มีตัวช่วยนะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะครับว่าซื้อที่ไหนโอเคเอาใหม่จับตรงนี้นะครับอันนี้คล้องไว้ ช่วงที่หมุนได้นะก็จะระหว่างตรงสี น้ำตาลตรงนี้หรือว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนก็เป็นสีเทานะครับจับไว้นะฮะแล้วก็หมุนเลย นะฮะหมุนเข้าไปเนี่ยครับ วนตามเข็มนาฬิกาก็จะหลุดออกมาได้แล้ว มือเปล่าๆจับยาก เอาจริงๆแล้วถอดมาได้แล้วถอดเพื่ออะไรถอดเพื่อที่เราจะได้ปัดทำความสะอาดมันได้ง่ายนะครับผมเนี่ยสกปรกมากเลย ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่านะจับตรงนี้แล้วก็บิดมาเช่นกันตามเข็มนาฬิกาครับผม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อมาแรกๆแล้วเพื่อนๆไม่บิดเลยนะฮะตัวพวก น้ำมันของกาแฟมันอาจจะเป็นกาวกลายเป็นแบบว่าติดตามข้อแล้วก็หมุนออกยากมากเลยเพราะฉะนั้นได้มาใหม่แนะนำให้ทำแบบนี้กันเลยนะครับผม คราวนี้พอถอดมาได้แล้วก็ทำความสะอาดกันครับผมก็จะมีแปรงมาให้นะก็ปัดตามนี้เลย ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้ด้านฝั่งขาวมัน แข็งดี control ตามนิ้วได้สบาย จะหาซื้อก็ไม่มีด้วย ใครมีที่ซื้อก็บอกผมด้วยนะครับอยากจะได้แปรงมาเพิ่ม คือถ้าอยากได้แปรงตัวนี้ก็ต้องซื้อเครื่องมาเลยนะ นี่ ปัดให้หมดเลย ไม่แนะนำให้ใช้กับน้ำนะครับผมก็ปัดเท่านี้พอแล้วก็ที่เขาให้มาเป็นยางเป่าลมยางเป่าลม นี่เป่าได้เลยทำความสะอาดซะ ทำความสะอาดบ่อยๆเพราะว่าเราบดกาแฟที่ติดค้างไว้กลิ่นมันก็จะหืนได้นะครับเช่นเดียวกัน เวลาเรากินข้าวเรายังล้างจานเลยนะอันนี้ก็เช่นกัน ตอนนี้ผมจะทำความสะอาดให้คร่าวๆก่อนนะครับผมถ้าคุณลูกค้ามีผ้าก็เอามาเช็ดพวกคราบของกาแฟได้ด้วยนะครับ นี่ทำให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวปัญหาของ คนที่ซื้อเครื่องมาใหม่จะมีอยู่นิดนึงตอนตั้งศูนย์ส่วนตัวนี้ก็ถอดมาได้เลย สำหรับ K Plus นะครับก็จะมี อุปกรณ์เสริมให้ด้วย ที่ทำให้ผงกาแฟโหลดลงไปได้ข้างล่างผมจะชอบเรียกมันว่าลูกเหมือนลูกข่างนะ ตัวนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เอาจริงๆแล้ว สุดท้ายเราก็ ใช้แค่นี้พอ ชอบใส่เสริมขึ้นมาให้มันได้หลายๆกรัมจริงๆก็ไม่ได้ใส่หลายกรัมหรอกแต่ว่าเพราะว่า เวลาโหลดกาแฟลงมาในโถแล้วเราจะเกลี่ยเพื่อตีผงได้ง่ายดีไม่กระเด็นกระดอน อันนี้ก็ทำความสะอาดให้ดูคร่าวๆก่อนนะเร็วๆไปเลย โอเค จะเอาผ้าเช็ดก็ว่าไปก็จะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้นโอเคตัวนี้ประกอบเสร็จแล้ว ครับปาดไปตามนี้ได้เลย ถอดออกมาได้เลยนะครับ ทำความสะอาดทุกวันได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่ากาแฟ ก็จะไม่มีอะไรตกค้างลงไปในนี้เลยกลิ่นก็จะได้หอมหวนนะบดมาใหม่ๆมีแต่กาแฟใหม่ๆเข้ามาในเครื่องตลอดนะครับผม เรียบร้อยโอ้โหเฟืองยังดีของเขาดีจริงๆนะ ใส่กลับเข้าไปครับ โซนของตรงนี้วงแหวนตรงนี้นะครับเอาฝั่งที่มันมีขอบนะครับเล็กๆนะครับขึ้นข้างบนนะครับผมแล้วฝั่งที่ไม่มีขอบเลยอยู่ด้านล่างครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะสอนในการตั้งศูนย์ให้ด้วยนะฮะ โอเคบิดกลับเข้าไปนะครับเฟืองเข้าไปนะครับ เมื่อกี้หมุนออกก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาไปฝั่งนี้ คราวนี้หมุนเข้าก็หมุนทวนเข็มครับผม บิดพอตึงมือพออย่าบิดแน่นมากเดี๋ยวตอนเอาออกทุกครั้งก็จะยากไปนะครับ มาถึงตัวนี้ที่มีปัญหาสำหรับคนตั้งศูนย์ใหม่ๆจะงงนะฮะเดี๋ยวผมบิดเข้าไปก่อน ก็เช่นเดียวกันบิดตามเข็มนาฬิกาเนาะ คราวนี้เราต้องทำให้มันแน่นก่อนครับผม โดยการจับไปฝั่งนี้ ดันเข้าไปแน่นๆนะฮะหรือว่าจับในแกนตรงนี้ก็ได้ บอกว่าต้องให้มันแน่นหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวตอนตั้งศูนย์น่ะ เวลาเราคลายเราบิดสุดแล้วอะของการตั้งศูนย์อะเดี๋ยวหัวมันจะหลุดตามมาด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องหมุนให้มันแน่นหน่อย โอเค นะครับเรียบร้อย บิดกลับมาได้แล้วโอเคประกอบกลับเข้าไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับผม โอเคกริป คราวนี้มาดูกัน เม็ดแรกนะครับลูกปืนครับผมตลับลูกปืนนะ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไป จะเป็นตัวที่เป็นคลิกของตัวเบอร์บดนะครับ เอาด้านนี้ลงนะครับ ส่วนเอาด้านจุดๆนี้อยู่ด้านบนครับผม ต้องเริ่มจับขึ้นมาแล้ว เอานิ้วนะครับกดไปที่เฟืองเช่นเดียวกันแล้วก็หามุมของมันนะครับมันจะมีบ่าของมันพอดีเป๊ะ ใส่เข้าไปได้นะครับโอเคสังเกตว่าผมจะจับเฟืองขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะฮะมันถึงจะมีเกลียวของที่มันจะใส่น็อตได้นะฮะ โอเคส่วนตรงนี้นะครับใช้ด้านที่มีจุดเดี่ยวนะครับอยู่ด้านล่าง จะเข้ากับตัวคลิกพอดี ดึงขึ้นมา กดที่ตูดดึงขึ้นมาดันขึ้นมาแล้วก็หมุนเข้าไปโอเค คราวนี้เราลองมาเริ่มตั้งศูนย์กันนะครับ เราก็บิดไปทางทวนเข็มนาฬิกา ตอนนี้ ศูนย์ของผมก็คือเลยจากศูนย์มาเยอะเลย มาอยู่ที่เบอร์ประมาณ 1.5 เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนคลายมันนะครับให้มันตกลงไปนะ ก็ต้องหมุนกลับออกมาก่อนอยู่ที่ประมาณเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ก็ได้ เพื่อจะได้คลายได้ ตอนนี้เลยไปอยู่ที่ 8 แล้ว นะครับก็คราวนี้ก็ทำให้มันเบอร์บดมันตึงขึ้นมานะครับ หมุนกลับมาที่เดิมเบอร์ 7 ก็ได้ แล้วก็ ค่อยๆค่อยๆหมุนไปตามเข็มนาฬิกาน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆอย่าเพิ่งหมุนเยอะอย่ามันเคลื่อนเยอะ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์ 8.7 แล้วครับผม นะมันจะขยับไปเรื่อยๆแต่เวลาเราจะปรับเราก็ต้อง คลายมันก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ได้แล้วเป๊ะเลย ศูนย์ของผมก็คือ ดันไปต่อไม่ได้แล้วสุดๆจริงๆฝืนยังไงก็ไปต่อไม่ได้แล้วนี่คือศูนย์ของผม เบอร์บดจะใกล้เคียงกับตัวในแมนนวลเลยนะครับ ตั้งบ่อยๆครับถ้าสมมุติว่าใช้งานเยอะๆนะฮะถ้าใช้งานเยอะผงกาแฟก็จะค้างอยู่นี้เยอะก็ทำความสะอาดซะ จะได้ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับผม เบอร์บดที่เพื่อนๆได้เซตไว้มันก็จะไม่เคลื่อนครับผมเราให้ติดตามชม Q&A ครั้งต่อไปครับว่าจะเป็นอะไรขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอกะ กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้